สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ GGMO TV นะฮะ นี่ก็อยู่กับเกม Minecraft นะฮะ เซิร์ฟ Mod Pixel เซิร์ฟ PKArena ใช่ไหม น่าจะใช่ นี่ พี เค ย่อๆ พี เค ธรรมดานะฮะ เนี่ย เซิร์ฟนี้สร้างบ้านได้เก็บเวล เก็บเวล แล้วก็ craft โปเกบอลได้ด้วยนะฮะ ทุกชนิดเลย โอเค ไม่มีอะไรมาก เราจะถ่าย นี่คือแต่แต่ spawn ถ้าเราพิมพ์แบบนี้จะจะมาโผล่ที่ spawn นะฮะ นี่ไม่ให้ พี วี พี กันด้วย เรามาป้ายนี้กันดีกว่าฮะ เชิญเพื่อนเนี่ย ถ้าเราเชิญเพื่อนมาได้ห้าคน ห้าคนรับได้เลยโปเกมอน S ตัว แต่ห้ามเลือกโปเกมอนเทพเลยค่ะนะฮะไม่เขาไม่ให้เลือกฮะ โปเกมอนตัวไหนก็ได้ยกเป็นเทพนะฮะ เนื่องจากเซิร์ฟนี้บาง มันเข้าไม่ได้เพราะเนื่องจากอะไรนะ ตัว ตัวที่กดข้างนอกไม่เข้า เข้าไม่ได้นะ ต้องไปเข้าใน ในตัวมันเลยนะ ในที่เก็บ ไม่เข้าใจก็ช่างเถอะ <laughs> อ่ะ เอาไว้ฮิวก่อนแรกนะ อันนี้ก็ไปแลกโปเกมอนนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้จะแจกของด้วยนะ นี่แจกแค่นี้แหละ ให้ดูค่ะ <laughs> อุ๊ย เสียงอะไร งำ โอเค ไม่ได้ยินก็ช่างเถอะ ใครไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากไมค์เริ่มจะพังละ ว้าไป เอิ่ม เดี๋ยวค่อยไปว้าดีกว่า นี่ก็ มัน มันเทพเทพเจ้าใช่ไหม กด กดไป กดไป โอ๊ย มองไม่เห็น เอ้ย เอาไว้เก็บ เอาไว้ตัวเองนะ แล้วก็เอาไป enchant ได้เลย นี่ enchant พี่อันนี้ได้เลย อะไรไม่รู้ คุณทนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า โว้ย ปิดเสียงก่อน รำคาญละ อ่า เรามาลองไป warp นี่กัน โอ้ warp warp อะไรวะ warp ไปสร้างบ้านมากวะเนี่ย งง เออ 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 อย่าบอกนะนี่คือว่า warp โซนไหนอะ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน warp อะไร เฮ้ย แจกแผนที่ เอ้ย ใช่ไหม แผนที่ใช่ไหม โอเค หยิบไป เพิ่ง เพิ่งรู้ว่ามีนะเนี่ยที่แจกของ แผนนี้มีด้วย เฮ้ย มีแจกชุดนี่นี่ ว้า โอ้ แจกเนื้อ แค่นี้ก็พอละ ใส่ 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 เอิ่ม ลืมไปว่าใส่ชุดเหล็กละ เราไปชนภัยไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ของมา เอาเก็บเนื้อหมูไป โอเค อี อะไรเนี่ย อืม สปาวเก่าหรือสปาวใหม่กันแน่ ไม่เข้าใจ แต่อย่างนั้นก็ได้ของอะไรนะ อ่า ไปกันต่อนะ ตอนนี้อาจจะเก็บเปรี้ยวก็ได้นะ มีโปเกมอนน้ำหลากหลายนะฮะ โห เสียงอะไรอ่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นที่เก็บเปรี้ยวนะฮะ เนี่ย เนี่ย อะไรเนี่ย ไม่รู้นะฮะ <laughs> น่าจะใช่ พิมพ์ นี่ อี วี เก็บเวล อี วี ใช่ไหม นี่ น่าจะไปนรกมั้ง เห็นบอกว่าของหาย ระวังของหาย ก็ระวังตัวไว้ก่อนแล้วกัน อย่าไปเหยียบ ไม่กล้าเหยียบ เดี๋ยวของหาย โอเค ไปต่อนะฮะ ป่า ป่ายังไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเล่นตั้งแต่วันนี้เองนะฮะ แต่ที่จริงเล่นตั้งนานแล้วแหละ เซิร์ฟมันเปิดตั้งนานแต่ เขารีเซิร์ฟหมดเลย ก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ ที่จริงมันเป็นแบบเรือ ที่จริงจับโปเกมอนได้เยอะเลย ผมอ่ะ อ่า นี่จะเป็นที่ลงทะเบียนในการ สู้อะไรพวกนี้นะฮะ ไม่รู้อะ เพิ่งเล่นเมื่อเกมนี้ ใช่ไหม โอเค ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรละ อ่า รีวิวโปเกมอนก่อนกันเลยนะฮะ ผมมีแค่นี้อยู่ <laughs> นี่ ผมจะแนะนำ ผม มีคนบอกว่าไอ้เนี่ยมันน่าเกลียด เหลืองอ๋อยเลย แต่ปากสีฟ้า เกรียน นี่ โปเกมอน เอส นะฮะ จิ๊ดจื่อไม่ใช่ละ โอเค มันก็จะมีอะไรอีก นี่ ผมเจอฟอสซิลมากับมือ โคตรจิ๋วเลย โปเกมอนเวลหนึ่งที่จิ๋วที่สุดในโลก มั้ง ไม่น่าจะใช่ นั่นแหละ โปเกมอนเริ่มต้นของผมเป็นโปเกมอนน้ำฮะ นี่ ตัวบัลเริ่มเลย บัลเริ่มเลย เดี๋ยวก็จะตัวเล็ก ทางที่ดีที่สุดผมหาอีวุยไม่เจอแล้ว เจอต่อหน้าต่อตา อีวุยตาย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ไม่ต้องไปเกี่ยวก็ได้ โอเค โอเค จะจบการรีวิวดีไหม จะจบดีไหม ก็เล่นมาก่อนประมาณสักสิบชั่วโมงแล้วมั้ง น่าจะ น่าจะนะ น่าจะ น่าจะ นี่ น่าจะ <laughs> น่าจะ หอคอยนั่นไง ไปที่บ้านดีกว่า ถ่ายนานหน่อย อยากจะถ่ายนานๆ มันเซ็ง ใครเกรียนบ้านผมนะ ขอให้ใครสักคนหนึ่งโดนนะ ซึ่งไม่มีละมั้ง บ้าน ไม่ใช่มีของล้ำค่าอะไรมั้ง แต่ในกล่องมีนะ <laughs> ในกล่องมีเยอะเลย นี่ไปหามากับมือ เดินไปเดินมาเจอโปเกมอนเอสเดินตัวเดียว เจออีวุยตัวหนึ่งแล้วก็โดนฆ่า โดยโปเกมอนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ผมฆ่านะฮะ เสียดายเลยแหละ กลับมาเองกับมือนะฮะ เนี่ยคนเนี้ยเขาช่วยผมไว้ครับ เอ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ เขาเขาให้ช่วยผมให้ได้อยู่บ้านนะ ได้สร้างบ้านแถวนี้ข้างๆเขา เขาก็ใจดีมาก ก็อย่าไปเกลียนบ้านเขาแล้วกันนะฮะ โอเค ไปสปาดีกว่า ไปจบคลิปที่สป เอ้ย ไป ไปนู่นดีกว่า ป่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ตรงบ้านผมเลย จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาก มาแค่รีวิวเฉยๆ อาจจะ อาจจะถ่ายตอนเล่นก็ได้ แต่ไม่ มันถ่ายไม่ได้อะ มันกระตุกแล้วก็แหลกมากเลยด้วยซ้ำ แต่มันก็ไม่ค่อยแหลกนั่นแหละ เวลาคนอื่นเล่น แต่ผมแหลก มันเล่นนานๆมันก็เริ่มกระตุกแล้วไง และมันก็จะเด้งเอง โอ้ยเริ่มละ เริ่มละ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคนะ บ๊ายบาย ลาก่อน จิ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 